สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวอ้างตัวเป็นเพื่อนของวาดิมโร่ตอบปมเรื่องลูกสาวแท้จริงแล้วเป็นแบบนี้กลับมาเป็นประเด็นร้อนระอุมาอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของซาร่าคาซิงกินีหลังจากนายแบบหนุ่มวาดิมแฟนหนุ่มชาวยูเครนออกมาเคลียร์ทุกปมผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่โดยวาดิมเผยว่าได้ออกเดทกับซาร่าเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า จนถึงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ แต่ซาร่ามาบอกเลิกตนเองเมื่อเดือนมกราคมทำให้ยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วพร้อมเตือนชาวเน็ตทุกคนว่าใครที่เข้าไปลุกล้ำวุ่นวายคุกคามเจ้าตัวก็จะมีมาตรการรุนแรงจัดการแน่พร้อมทั้งชี้แจงว่าสาเหตุที่ลบโพสต์ภาพลูกสาวน้องเอมิลี่ออกไปนั้นเขาบอกว่าเขาลบไปเพราะทุกคนคิดว่าเขาทำเพื่อซาร่าซึ่งล่าสุดชาวเน็ตได้แคปคอมเมนต์สาวที่อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของวาดิมในวงการนายแบบด้วยกันตอบคำถามชาวเน็ตปมเรื่องลูกสาวว่ายืนยันว่าน้องเอมิลี่คือลูกสาวของวาดิมชัดเจนและตัวของวาดิมเองก็ยินดีรับผิดชอบลูกอย่างดีที่สุดเพราะอยากให้ลูกภูมิใจในตัวเขาและวาดิมไม่ได้เป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบเพราะเขาจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ลูกแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ